ตลอดเลยนะมันไม่ใช่
อ่าต่อไปเป็นการ cross over ข้ามขวดนะครับ ข้ามสิ่งกีดขวางนั่นเอง อันนี้เป็น mini cross over ก็คือการ cross ในระยะแคบนะฮะ cross ยังไง ส่วนการ cross over ในระยะแคบนี้แน่นอนฮะมันต้องยากกว่าการ cross over ในระยะกว้าง เพราะว่ามันต้องใช้ความเร็ว ใช้ทุกส่วนของร่างกาย ที่สำคัญคือเอวนะครับ เอวคุณดีหรือเปล่า คนละเรื่องใช่แล้ว นี่เนี่ยไขว้กลับมาไขว้กลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหนึ่ง step
พี่ครับ
ครับ
ตอนพูดภาษาอังกฤษไม่ยาวขนาดนี้
กูคิดไม่ออก
โอเคนะฮะ มีการเล่นกับแป้นนะพี่
ไม่ มึงเล่นกับขวดอย่างเดียว กลับไปกลับมา
กี่รอบเจ็ดหรือเปล่า
ห้ารอบ มันแคบเกินไปเขาไม่ได้ทำแบบนั้น
อืม
กว้างไปเลยพี่
วนให้มันเป็นครบทุกห่วง วนแบบนี้ กลับมา ก็วนแบบนี้ กลับมา วน กลับมา
กว้างไปใช่ไหมเมื่อกี้
ได้ นี่แหละคือการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้แบบ ชั้นเชิงที่ขั้นเทพ
อย่างนี้มา
Go ahead, man. No pain, no gain.
Yes sir.
Faster, faster.
อ๋อ
เอา เอา เจมเอาเจมเอา
อ๋อ
เจมเอา เจมบอกว่าเจมเอา
เจมจะเอานะพี่ไฟ บอกด้วย
เจมไว้ไฟเจมจะเอา
สี่
สี่
เฮ้ยอะไรวะ หอยทากเลยไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ครับ
มันเลี้ยงอันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยง ผ่านเอ่อสิ่งกีดขวาง ไม่ใช่การ cross แม้แต่อย่างใด
ครับ
การ cross ต้องแบบนี้ พลิกมา เหมือนที่ผมทำพลิกมา เหมือนผมทำพลิกมานี่แหละถึงจะเรียกว่าการ cross over
ครับ
คุณทำบ้าอะไร เอามา บอย
ให้เกียรติพี่พี่ก่อน
บอยมันยังไม่คล่องเท่าไหร่
มามาผม
โอเคเจ